มาเก็บหอยนำกันค่ะ มื้อนี้พอดี สามีสิมาเอาปลาไปลาบบ้านย่าเนาะ ก็เลย อยู่ทางพุ้นมันบ่มีบักหอยไหมคะ คุณครูก็เลยจะมาเก็บออกจากไฮ่นานำเนาะ ข้าวก็เริ่มใหญ่แล้วล่ะ หม่องใดมันถืกกัดก็วางไป ก็เลยมาเก็บบักหอยค่ะ ได้หลายละ หอยเชอรี่นะคะ พอข้าวใหญ่ขึ้นมันกะมาหาต้นข้าวบ่ได้แล้วเนาะ มีปูด้วยนะคะ มันกะกัดบ่ได้แล้วเนาะ ก็เอาไว้ถ้ากินค่ะ อยากกินก็มาเก็บไปกิน ปลอดสารนะคะ นะคะ เต็มเลยนะคะ ย่างเก็บเอาค่ะ ใส่บูทย่องย่างเก็บเลย กำลังเป็นหน่วยใหญ่ๆ ใส่ละใบข้าวบังค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปคุณครูนะคะ และเก็บไปหอยไปเผื่อค่ะ ผู้ใดมักกินต้มหอยมาเอาเด้อ